Do that one dance, baby. That that one dance.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับช่อง Tonggy Natrada.T อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเข้าสู่ช่วง Tonggy มี story อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะตองจะมาพูดถึงเรื่องการโดนบูลลี่นะคะ ในสังคมของโรงเรียนเนาะทุกคน แล้วก็บอกวิธีการรับมือกับมัน ควรทำยังไงกับมันเมื่อเราแบบเจอแบบนี้ เรารู้สึกไม่มีความสุข เรารู้สึกทุกข์ เรารู้สึกแบบอยากหาที่ระบายเราควรทำยังไงดีนะคะ คือตอนเจอมากับตัวจนถึงขั้นแบบคิดที่จะฆ่าตัวตายเลยนะคะ ทุกคนมันเป็นจุดที่แย่มากนะคะ ทุกคนในชีวิตเนาะก็ถ้าใครที่กำลังเจออยู่นะคะ ก็ขอให้รับมือกับมัน ขอให้รับมือกับมันแบบแบบได้อดทนกับทุกสิ่งอย่างที่มันที่เรากำลังเจออยู่ พยายามมีความสุขกับเพื่อนที่โรงเรียน พยายามมีความสุขกับบทเรียน พยายามมีความสุขกับการไปเรียนทำยังไงก็ได้ให้เรามีความสุข อย่าไปนึกถึงตรงที่มันไม่มีความสุข แล้วสำหรับใครที่ผ่านมาได้แล้วตองก็ขอแสดงความยินดีได้ด้วยนะคะ ว่าคุณเป็นคนเก่งเนาะทุกคนก็มาเข้าเรื่องของตองเลยแล้วกันเนาะว่า ตอนที่เรียนอยู่อ่ะโดนบูลลี่อะไรยังไงเนาะก็ตอนย้อนกลับไปนะคะ ตอนประมาณมอต้นแล้วกันพูดว่ามอต้นแล้วกันนะทุกคน คือตองโดนบูลลี่หนักมากเรื่องการที่แบบเราเป็นกระเทยเป็นสาวประเภทสองอะไรแบบนี้เนาะคือตองเรียนอยู่ในโรงเรียนที่ผอเนาะเขาโรงเรียนเขาเรียกว่าผอขอไม่พูดว่าโรงเรียนไหนแล้วกันเนาะทุกคนคือมันผ่านมาแล้วนะคะ ทุกคนเรามาพูดแชร์ให้มันเป็นแบบเป็นอุทาหรณ์เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะคะ ทุกคนไม่อยากไปอะไรกับเขาแล้วมันถึงเขาจะเป็นคนที่จิตใจต่ำช้าชั่วขนาดไหนเราก็ไม่อยากไปพูดถึงเนาะทุกคนมันผ่านมาแล้วเราก็ปล่อยมันไปเนาะก็ย้อนกลับไปนะคะ ตอนช่วงมต้นตองเรียนตองตองบอกก่อนว่าตองไม่ได้เรียนโรงเรียนนี้มาตอนมต้นอย่างเดียวนะคะ ตองเรียนตั้งแต่ปหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกมหนึ่งมสองมสามแปดปีนะคะ ที่ตองอยู่โรงเรียนนั้นเนาะทุกคนคือช่วงที่เรียนประถมเนี่ยคือไม่ค่อยมีอะไรหรอกเพราะว่าเรายังไม่ได้ออกฤทธิ์อะไรแบบนั้น คือทุกคนก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่เล่นกับผู้หญิงที่พูดที่พูดครับอะไรแบบเนี้ย คือทางทางครอบครัวก็ยังรับไม่ได้ด้วยแหละ เราก็เลยแบบยังไม่ได้ออกฤทธิ์อะไรขนาดนั้น พอขึ้นมามหนึ่งทุกคนขึ้นมามหนึ่งก็ยังไม่ได้มีเรื่องยังไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นยังเงียบๆอยู่ยังเงียบๆอยู่มสองขึ้นมามสองทีเนี้ยก็เทอมแรกก็ยังเงียบๆอยู่นะทุกคนเพราะว่าเราแบบเป็นพูดว่ายังไงอะเป็นกระเทยคือช่วงมหนึ่งเนี่ยออกฤทธิ์แล้วนะคะทุกคนเริ่มเริ่มออกแล้วว่าเป็นกระเทยแต่ยังเงียบๆอยู่เพราะว่าช่วงนั้นก็คือแบบอ้วนแล้วก็ขี้เหร่มากเลยนะคะทุกคนคือยังไม่แบบว่าไม่อยากมั่นใจไม่อยากมั่นหน้ามั่นโหนกอะไรแบบนี้ทุกคนคือพูดง่ายๆคือตอนนั้นก็เหมือนเหมือนเก้งคนหนึ่งอ่ะทุกคนคือเงียบๆอะไรแบบเนี้ย ขึ้นมามสองทุกคนก็เริ่มแล้วว่าแบบ เราอยาก เราอยากเป็นผู้หญิงทุกคนเราอยากประกงประกวดมิสเตอร์ฟันนงฟันนี่อะไรแบบนี้ก็เริ่มออกเต็มที่นะคะทุกคนพูดค่ะพูดเริ่มแบบพูดค่ะผสมครับอะไรแบบนี้เนาะเวลา ครูเวลาครูเรียกเวลาอะไรแบบนี้แล้วก็มาค่ะ ใช่ค่ะอะไรแบบนี้ก็จะเริ่มพูดครับน้อยลง แล้วประมาณมสองมสองเทอมสองก็อย่างที่ตองพูดในคลิปนะคะว่าตองเริ่มเทคยาคุมอะไรแบบเนี้ยร่างกายมันก็เลยดูดีขึ้นดูละมุนขึ้น ดู เหมือนคนที่แบบพัฒนาตัวเองอะไรแบบเนี้ยเริ่มรีดผมเพราะว่าตองเป็นคนที่หัวหยิกนะคะตองก็เริ่มรีดผมเนาะเริ่มดูแลผิวตัวเองเริ่มแต่งตัวเริ่มแบบไม่แบบไม่เหมือนเด็กน้อยอ่ะทุกคนคือเวลาเราใส่ชุดนักเรียนเนาะเวลาคนที่แต่งตัวกับเด็กเด็กๆที่แต่งตัวชุดนักเรียนอ่ะมันจะมันจะแยกออกดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เหมือนแบบ เป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องอะไรแบบนี้นะคะทุกคนคือประมาณนั้นเนาะก็ ก็เริ่มและก็เริ่มดูดีขึ้นมานิดนึง และทีเนี้ย ครูครูที่เขาสอนเราตั้งแต่ป แบบประถมเขาก็มาถามว่าทำอะไรทำไมไปทำอะไรมาทำไมผิวขาวขึ้นผิวใสขึ้นทำไมผมตรงผมอะไรแบบนี้ตองตองก็พูดออกไปเลยว่า ผมเนี่ยหนูก็รีดค่ะครูหนูก็ไปรีดมาหนูไม่ได้ไม่ได้ไปยืดอะไรแบบนี้แล้วทีเนี้ยส่วนเรื่องผิวน่ะหนูเริ่มเทคฮอร์โมนค่ะร่างกายมันก็เริ่มกำลังพัฒนาอยู่มันก็เริ่มแบบดูดีขึ้นดูใสขึ้นอะไรแบบนี้ ก็พูดไปก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะทุกคนก็พูดไป พูดไปแบบนั้นคือเราแบบเพราะว่าครูครูคนที่ถามน่ะเป็นครูที่เราสนิทมากแล้วเขาเหมือนจะโอเพนกับสาวประเภทสองมากเพราะว่าเขาพูดดีกับเรามากแล้วเขาให้เราพูดหนูพูดขาได้เป็นตัวของเราอะไรแบบเนี้ย ตองก็พูดพูดออกไปหมดตองเทคตัวนั้นตัวนี้กินกูต้าตัวนั้นตัวนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้พูดออกไปหมดเลยค่ะทำอะไรพูดออกไปหมดเริ่มใส่เสื้อนงเสื้อในพูดออกไปหมด แล้วทีเนี้ย พอขึ้นมา พอพอผ่านไปอ่ะรู้สึกเหมือน การกระทำการกระทำอะไรหลายๆอย่างในโรงเรียนมันมันไม่ปกติอะทุกคนคือรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากรู้สึกแบบเราโดนเพ่งเล็งเราโดนจับตามองอะไรแบบนี้ทุกคนพอขึ้นมามสามเนี่ย แย่มากทุกคนคือ ดิ่งมากเลยคือมีแต่เรื่องทั้งวันอ่ะไม่ได้ทำอะไรอ่ะได้ขึ้นแต่ห้องปกครองทุกคน เออโรงเรียนอื่นอาจจะเรียกว่าห้องปกครองแต่โรงเรียนนั้นเขาเรียกว่าห้องธุรการเนาะทุกคนเออดังนั้นก็ได้ขึ้นแต่ห้องนั้นน่ะ คือเฟลมากคือตั้งใจจะไปเรียนตั้งใจจะไปหาความรู้ทุกคนแต่แบบ อ่ะประกาศเลยตึงตึงตึงนายณัฐศักดิ์มสามทับสามมาพบครูที่ห้องธุรการด่วนค่ะอะไรแบบเนี้ยคือแบบ เรากำลังจะเรียนน่ะทุกคนคือวันนั้นที่โดนเรียกอ่ะคือเจ็บใจมากคือวันนั้นน่ะ เขาติวสอบกันทุกคนเพราะเพราะว่าพรุ่งนี้จะสอบแล้วเรากำกำลังติวเลยเรากำลังจะเข้าใจแล้วทุกคนคือ มันดิ่งมากทุกคนดิ่งมากๆคือโดนสารพัดสารเพเลยนะคะทุกคนเรื่องขนตาเนาะอันดับแรกเลยคือเรื่องขนตานี่คือโดนบ่อยมากนะคะตอนเป็นคนแบบขนตางอนนะคะขนตาตองยาวแบบยาวตั้งแต่กำเนิดเพราะกรรมพันธุ์น่ะเป็นคนที่ขนพ่อแม่พ่อแม่น่ะเป็นคนขนดกอะไรแบบนี้นะคะทุกคนคือดูจากขนแขนเนาะขนขาอะไรแบบเนี้ยคือเป็นคนขนดก แล้วทีนี้ขนตามันก็ยาวนะคะมันยาวแบบของมันเองธรรมชาติเองตองไม่ได้ไปต่อสาบานเลยว่าตองไม่เคยต่อขนตา แต่ถามว่าตองบำรุงขนตาไหมบำรุงค่ะตองเอาตัวที่เป็นเซรั่มอ่าเซรั่มปลูกผมทุกคนเอามาแบบ ทำบีบใส่มือแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยคือเราก็ดูแลตัวเองในทุกๆด้านทุกคือมันก็ยาวแบบเราไม่ได้ไปต่อมันยาวของมันเองมันยาวธรรมชาติเอง มันยาวของมันเองคือมันก็เป็นขนตาเราทุกคนคือมันมันมันไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมคือ จะพูดยังไงอะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราไปทำมาไปอะไรมามันคือสิ่งที่มันงอกออกมาจากตาเราอะทุกคนแล้วครูเขาก็ถามว่า ไปต่อขนตามาไหมไปต่อขนตามาเหรอปัดขนตามาเหรอทำไมขนตางอนขนตายาวแล้วว่าไม่ได้ทำค่ะฉันไม่เชื่อหรอกตองก็ทำอย่างเงี้ยดึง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 อย่างเงี้ยดึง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 แรงมากดึงจนแบบ ดึงจนแบบเจ็บอะทุกคนคือแบบขนมันหลุดนะขนตาจริงอะมันหลุดนะทุกคนคืออยากให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ทำเขาก็ไม่เชื่อเขาก็เขาไม่เชื่อว่าเราแบบ เราอะมันยาวเองเขาเชื่อว่าเราอะไปต่อมาเขาเลยไล่ว่า พรุ่งนี้ ไปตัดมาให้เรียบร้อยซะอย่าให้ขนตางอน เนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยคือมันเจ็บใจมากทุกคนคือ เราไม่ได้ไปต่อทุกคนมันยาวออกมาจากขนตาเราเองอะทุกคนเข้าใจไหม คือแบบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จุกมากแล้วคิดว่าเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อนมากพูดออกมาได้ยังไงคนเป็นครูใช่ไหมไล่ให้เป็นนักเรียนไปตัดขนตาเนี่ยนะ คือแบบ เจ็บใจ มากมากนะคะทุกคนเรื่องนี้เรื่องที่สองผ่านเรื่องที่สองค่ะคือเรื่องการเทคฮอร์โมน ฮอร์โมนเนาะคือ เขารู้เขารู้นะคะว่าเราเทคฮอร์โมนก็เนื่องจากที่ตองเคยบอกครูคนนั้นนะคะแล้วเขาเอาไปพูดต่อกันทุกคนคือเรื่องของตองเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเอาไปประชุมกันนะคะเป็นเรื่องยาวเรื่องราวใหญ่โตเลยคุยกันในห้องประชุมเลยเพื่อที่จะให้เราไม่ได้เป็นไม่เป็นกระเทยอะทุกคนคือเข้าใจไหมคืออยากจะพูดตรงๆนะสารแหน่เรื่องของกูมากค่ะอีดอกมันมันไม่ได้เอาเวลาของมึงอะไปทำการเรียนการสอนให้มันดูดีเถอะอีเหี้ยขอหยาบ ก็คือแบบ ค่าเทอมอะไม่ใช่น้อยๆทุกคนค่าเทอมเป็นโรงเรียนเอกชน เสียค่าเทอมค่ะ เบิกไม่ได้ด้วยค่ะ ช่วงม สามนะพ่อเสีย เบิกไม่ได้ค่ะจ่ายจ่ายเต็มทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ค่ะสี่พันเกือบเกือบสี่พันจ่ายเองค่ะไม่มีหมาตัวไหนมาช่วยมีแต่แม่นะคะที่หาให้ฉันจ่ายเองฉันหาเพราะแม่ฉันหาเงินมาจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ไม่มีผ่อนไม่มีเบิกอะไรทั้งสิ้น คือ แล้วคุณมาทำอย่างนี้กับกับนักเรียนที่เขาตั้งใจจะไปโรงเรียนหาความรู้หรอ แค่เป็นกระเทยมันไม่ได้มีผลแบบมันไม่ได้มีผลกับการเรียนคือบอกก่อนเลยว่า ทั้งห้องมีห้าสิบเอ็ดคนตองสอบได้ที่สิบสามเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ คือยอมรับว่าไม่ใช่คนเรียนเก่งทุกคนแต่ เป็นคนที่เป็นพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเป็นเด็กที่พยายามคนหนึ่งอะ เพื่อที่จะให้แบบโรงเรียนและพ่อแม่ได้มองข้ามเรื่องที่เราเป็นแบบนี้ให้เขามองข้ามว่าเออเราเป็นแบบเนี้ยเราก็ยังเรียนหนังสือเก่งเราก็ยังสอบได้ที่ดีอะไรแบบเนี้ยแต่มันไม่ใช่ เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เราเลย เขาก็คือเรื่องอ่าเทยาคุมเนาะย้อนกลับมาเรื่องเทยาคุมพอเขารู้นะคะเขาก็เรียกเรียกเราขึ้นเรียกตองเนี่ยขึ้นห้องปกครองทุกคนขึ้นห้องปกครองเรียกทุกวันเลยเขาว่าเธอกินยา สมัยก่อนไม่เรียกยาฮอร์โมนอะเรียกยาคุมอะเออเรียกยาคุมเธอกินยาคุมใช่ไหมทำไมมีนม ทำไมมีนมอย่างนั้นอย่างนี้ เขาบอกว่าให้หยุดกินซะถ้าไม่หยุดกินฉันจะไล่เธอออก ทุกคนคิดว่ายังไงคะ คำนี้ กินยาคุมจะไล่ออกจากโรงเรียนเลยเหรอ หึ คือมันเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อนมากปัญญาอ่อนมากๆฉันบอกตรงนี้เลยค่ะ คือพูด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 กี่รอบกี่รอบก็รู้สึกหงุดหงิดและรู้สึก โกรธมากทุกคนคือ ไม่รู้ว่าตัวเองอดทนมาได้ยังไงคือเวลาเขาด่าก็อยู่อย่างเงี้ย ค่ะครับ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 แบบเนี้ยคือด้วยความที่เราเป็นเด็กทุกคนเราเป็นเด็กเรา เราไม่อยากไปพูดกับเขาคือทางบ้านก็ยังรับไม่ได้ทุกคนคือทางบ้านก็ยังรับไม่ได้ถ้าทางบ้านรู้ว่าเป็นกระเทยแล้วไปโดนโรงเรียนไล่ออกอีก อ่าหนักไปอีกทีเนี้ยหนักไปอีกก็ก็ต้องพยายามอดทนนะทุกคนอดคือ คือมันน้อยมากคือเกือบจะฆ่าตัวตายทุกคนคือคิดอยากตายหลายรอบมากตอนนั้นน่ะ ถ้าคือแบบไม่สู้วันนั้นก็คือไม่มีอีตองกี้คนนี้ในวันนี้แล้วนะคะทุกคนเรื่องที่สามค่ะเข้าเรื่องที่สามก็คือเรื่องชุดชั้นในเนาะคือ เรากินฮอร์โมนใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีนมตุ่มเนาะมันจะเป็นตุ่มเวลาเราใส่ชุดนะมันจะเป็นเหมือนแบบ ทุกคนคือมันจะเป็นนมนมแบบนมคนอ้วนอ่ะพูดง่ายๆนมคนอ้วนนั่นแหละ อันเนี้ยมันใส่มันก็ไม่เรียบเนาะเราต้องใส่เสื้อเสื้อชั้นในคือไม่ได้ใส่เสื้อ ชุดชั้นในที่มันแบบมีฟองน้ำหนาเลยนะคะทุกคนคือเป็นผ้าบางๆคือเป็นผ้าบางๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ คือแทบจะไม่เห็นเลยใส่แล้วก็ใส่เสื้อกล้ามทับอีกคือแทบจะ มองไม่เห็นเลยแทบจะไม่มีผลอะไรต่อการเรียนการใช้ชีวิตเลยทุกคนคือเป็นแค่ ให้มันบังไว้ทุกคนให้มันบังหัวนมไว้อะไรแค่นี้ถามว่าทำไมไม่ใส่เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามก็โผล่ค่ะพูดตรงๆ พูดตรงๆตรงนี้หัวนมตั้งค่ะมันก็โผล่ค่ะทุกคน คือเขาก็อันนี้คือเจ็บมาก กับอีอาร์มสองคนค่ะเรื่องนี้ เขาให้ เขาไล่ให้ไปถอดเสื้อในออกต่อต่อหน้าสายตาประชาชีค่ะทุกคน คือ เรื่องนี้คือจุกมากทุกคนคือ อย่างเงี้ยแล้วก็ถอดให้กันเนี่ยทุกคนโอบกันไว้แล้วก็ถอดไหมคือมันเป็นอะไรที่เฟลมากอายมากเจ็บใจมากมาก อ่ะ และที่สี่ วันนั้นเข้าค่ายลูกเสือ ก็จะมีแสดงละครเนาะทุกคนเข้าค่ายลูกเสือเขาจะให้แสดงละครเนาะด้วยความที่เป็นกระเทยของกลุ่มคนเดียวสองคนอีกคนก็ทุกวันนี้มันก็ไม่เป็นกระเทยละมันน่าจะเป็นเกย์นะคะทุกคนคือเราเป็นแบบออกแตกสาวอะไรคนเดียวเราก็แน่นอนแหละกระเทยน่ะต้องแต่งหญิงนะคะแล้วก็หอบบิ๊กไปเลยจ้าถักเปียสองแกะใส่ชุดเนตรนารีไปยืมเพื่อนมานะคะใส่ชุดเนตรนารีจ้าวันนั้นก็เฉิดฉายแบบสวยอลังการนะคะทุกคนอุ้มตุ๊กตาสีชมพูตัวหนึ่งนะคะทุกคนและก็เล่นไปก็มีความสุขวันนั้นก็มีความสุขอยู่กับเพื่อนเนาะเพื่อนถามว่าถามว่าเพื่อนผู้ชายแบบโอเคไหมตอนเรียนคือต้องบอกตรงนี้เลยนะคะว่า เพื่อนผู้ชายของตองเนี่ยคือไม่เคยบูลลี่ค่ะมีแต่คนที่แบบว่าโอเพนคือเขา เขาไม่มีไม่มีใครเหยียดเราเลยด้วยซ้ำทุกคนคือมีแต่คนแบบโอเคที่เราเป็นแบบนี้วันที่เราโดนด่าแล้วร้องไห้เขาก็มาปลอบนะคะทุกคน วันที่แบบเราท้อเรารู้สึกอะไรเพื่อนก็มาปลอบมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ให้อดทนให้อะไรแบบเนี้ยคือถ้าไม่มีเพื่อนถ้าไม่มีอีบีมไม่มีอีโยนะคะทุกคน ทุกวันนี้ก็คือแย่มากนะคะคือ ถามว่าตอนนั้นอ่ะเพื่อนคือทุกอย่างในชีวิตเลยนะคะทุกคนคือเราพูดกับแม่ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าแม่ก็ยังไม่ยอมรับ พูดกับใครก็ไม่ได้คือ ทั้งชีวิตตอนเนี้ยคือมีแค่เพื่อน มีแค่เพื่อนก็คืออีบีมกับอีโยค่ะทุกคนคือมีอะไรคือ พูดกับมันระบายกับมันทุกอย่างนะคะทุกคน ท้อรู้สึกอยากรู้สึกอยากตรงอยากตายรู้สึกท้อแท้พูดหมดค่ะระบายไปหมดพูดไปหมดไม่เคยอายอะไรทั้งสิ้นกับมันนะคะทุกคนคือถ้าต้องบอกตรงๆเลยอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะเพื่อนค่ะวันนั้นเนาะ ก็ เรื่องเนี้ยย้อนกลับมาเรื่องเข้าค่ายลูกเสือทีเนี้ยเราก็ เราเออแล้วมันก็จะตองก็จะใส่นาฬิกาสีชมพูทุกคนที่มันที่ตรงขอบตรงนี้มันจะเป็นเพชรเออมันก็เหมือนนาฬิกาผู้หญิงนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นนาฬิกากระเทยนะคะทุกคนมันจะมีเพชรอ้อมๆแบบนี้เว่อร์ๆเนาะสีชมพูก็ใส่ค่ะแบบมั่นหน้ามั่นโหนบหนอนะคะทุกคนก็ใส่แบบแสดงละครสวยๆแล้วเนี้ยคือ แล้วเนี้ยพอเข้าค่ายลูกเสือเสร็จเข้าสู่โหมดการเรียนปกติกับไม่เรียนปกติตองก็ยังใส่นาฬิกาอันนี้ทุกคนเออตองต้องใส่นาฬิกานี้คือมันเป็นนาฬิกาที่ ตองเก็บเงินซื้อทุกคนแล้วมันสวยตองก็ชอบใส่เนาะทีนี้เนาะมันวิบวิบวับวับเลยเนาะก็ชอบใส่ทีนี้ก็ใส่มาโรงเรียนทุกวันแล้วทีเนี้ยบังเอิญมันไปเตะตาเขาบัดนี้ตาเบื้องสูงเขาเห็นบัดนี้ว่าเราใส่นาฬิกาอันนี้บัดนี้ ติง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 นายณัฐศักดิ์บุตติมนตรีห้องมสามทับหนึ่งเออสามทับหนึ่งไม่ใช่สามทับสามสามทับหนึ่งมาพบครูใหญ่ที่ห้องธุรการด่วนค่ะ คุณว่าแต่สิมีเรื่องอย่างเนาะกูศูนย์แห้ง อันขึ้นไป ไหนนาฬิกาเธอเอามาดูสิวะซ่ากูนึกว่าแต่สิมีเรื่องใหญ่เรื่องโตกูว่าแต่กูไปขาคนตายสั่งกูใส่นาฬิกาสีชมพูเลื่อน อันวิบวิบวับวับ ถอดออกเดี๋ยวนี้ถอดออกเดี๋ยวนี้เลิกใส่มาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะไล่เธอออกโอ้ยปอบปันกูเรียนฟรีอีสันดาน สนี่ล่ะกูศูนย์บ่ไปตอนละค่ะคือ ถอดก็ถอด น้ำโมมันน้ำโมเมนต์นั้นคือถอดก็ถอดไม่ใส่ก็ไม่ใส่ ฉันไม่แคร์คือศูนย์ละแม้สิจบแล้วสิจบแล้วตอนนั้นคือจะจบแล้วทุกคนอีกประมาณสาม สามเดือนสี่เดือนคือจะจบแล้วทุกคนก็ได้ย่อมก็ได้กูย่อมก็ได้ย่อมก็ได้ในใจยอมก็ได้ยอมก็ได้ถอดก็ถอด เอาไปทิ้งด้วยค่ะถอดแล้วดึกๆทิ้งทางขยะพุ่น ศูนย์เนาะทำนาฬิกาเรือนเดียวแหม่บ่ให้ให้บ่ให้เฮาใส่แหม่ใจมันก็ศูนย์เนาะคนแม่นบ่คัน นั่นแหละทีเนี้ย พอ พอผ่านไปก็รู้สึกก็ยังไม่ปกติค่ะทุกคนก็โดนเรียกแบบขึ้นห้องปกครองซ้ำๆเรื่องเดิมๆให้เลิกเป็นกระเทยให้หยุด ใส่เสื้อในให้เลิกกินยาคุมอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยจน จบมสามทุกคนคือ อาจารย์ที่ปรึกษาเขาเรียกว่าครูประจำชั้นเนาะคือแกก็เข้าใจอ่ะแกก็เป็นคนที่เข้าใจเราคนนึง แกก็เออให้อดทนพยายามอดทน จบแล้วก็ คือ ทุกคนขอพูดตรงนี้คือตอนที่ตอนจะออกมสามโรงเรียนนั้นน่ะทุกคนเขาก็เขาเพิ่งสร้างมสี่มห้ามหกได้ประมาณสองปีเขาเพิ่งเขาเพิ่งเปิดเปิดหลักสูตรมปลายได้ประมาณปีสองปี แล้ว ครูทุกคนน่ะ ให้คือครูทุกคนเข้าใจไหม ดึงเพื่อนไว้ต่อมสี่โรงเรียนนี้นะลูกไม่ต้องออกไปไหนหรอกต่อมสี่โรงเรียนนี้นี้นะที่เดิมนะลูกไม่ต้องไปไหนหรอกพอถึงเราไปเลยไปเลยครูบอกไปเลยไม่ต้องมาอยู่ไปเลยไปเลย ไล่กูหนีสู่อืมคือกูบ่ใจขาดเทอมอีกแต่เข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นห่วงนั่นกูศูนย์เว้ยถ้าเที่ยวกูอยากเรียนนั่นเดี๋ยวเว้เนาะเมนว่าขันศูนย์เนาะคนเนาะก็ช่างมันค่ะมันจบมาแล้วนะคะทุกคน สำหรับใครที่เจอปัญหาเหมือนตองนะคือถ้าพึ่งพาใครไม่ได้นะให้เลือกเพื่อนค่ะทุกคนให้อยู่กับเพื่อนให้มากๆมีอะไรก็ระบายกับเพื่อนไปถ้ามันพูดกับพ่อแม่ไม่ได้พูดกับใครไม่ได้ก็ ระบายไม่ต้องไประบายกับครูนะทุกคนอย่าไประบายกับครูเด็ดขาดไว้ใจไม่ได้ก็ครูไทยนี่แหละจะบอกให้ห้ามไประบายกับครูเด็ดขาดต่อให้จะพูดดีต่อให้จะพูดหวานพูดอะไรกับเราก็ช่างห้ามไประบายกับครูให้ระบายกับเพื่อนเพื่อนที่สนิทนะคะไม่ใช่เพื่อน เพื่อนคนไหนก็จะระบายได้นะคะเดี๋ยวมันจะเป็นสายคู่อีกนะคะทุกคน ก็ ให้เลือกระบายค่ะพูดออกไปเลยมีอะไรก็พูดไม่ต้องเก็บค่ะทุกคนไม่ต้องเก็บไว้พูดออกไประบายออกไปให้มันหมด ไม่ต้องเก็บไว้แม้แต่สักนิดเดียวก็ไม่ต้องเก็บทุกคนมันจะทำให้เรามีปมนะในชีวิตคือตอนนั้นตองก็เลือกที่จะไม่พูดหมดเหมือนกันทุกคน พอผ่านมาได้กู ย้อนกลับไปดูเออทำไมตัวเองไม่สู้วะทำไมไม่ด่ากลับวะไล่ก็ไล่สิอะไรแบบเนี้ยคือยอมโดนแม่ด่าก็ได้เอาทุกคนถ้าย้อนกลับไปถ้าย้อนกลับไปได้ จะด่ากลับ จะด่ากลับด้วยซ้ำยอมให้แม่ด่าเลย ยอมให้แม่ตีด้วยขอให้ด่ากลับยังไงเราก็ได้ย้ายโรงเรียนเราก็จะมีความสุขกว่านี้ใช่ไหมถูกไหมนั่นแหละทุกคนคือ ถ้า ถ้าเราสู้ไม่ได้ไม่ต้องไปสู้แต่เรื่องไหนที่เราสู้ได้เราต้องสู้ทุกคน มันเป็นสิทธิของเราสิทธิของเราเสรีภาพของเราเราต้องสู้ค่ะทุกคนยุคสมัยนี้แล้วนะคะทุกคน แอล จี บี ที ควรจะได้มีจุดยืนในสังคมมากมากกว่านี้ ไม่ใช่ที่จะแบบ ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เป็นประเด็น กินยาคุมก็เป็นประเด็นใส่เสื้อในก็เป็นประเด็น มันไม่ควรที่จะ ให้แบบ แอล จี บี ที ขึ้นไปหน้าเสาธงเพื่อจะมาบอกว่าพวกเนี้ยเป็นคนที่ผิดระเบียบ อยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนไม่ได้มันไม่ใช่แล้วทุกคนคือกระเทยเนี่ย คนกระเทยไม่ดีก็มีก็มีเยอะแยะไปกระเทยดีก็มีเยอะแยะไปทุกคน ก็เหมือนผู้หญิงผู้ชายทุกคน ผู้ชายเลวก็มีเยอะแยะไป ผู้ชายไม่ดีก็มีเยอะแยะไปถูกไหมก็เหมือนผู้หญิงค่ะทุกคนไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไป worry ค่ะเราเป็นกระเทยเราเป็นตัวของเราให้มีความสุขค่ะทุกคนวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะทุกคนถ้าใครอยากให้พูดเรื่องอะไรก็เมนมานะคะถ้าสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย